สวัสดีครับ พบกับ Learn How to Learn ช่องที่สนับสนุนการเรียนรู้วิธีการเรียนรู้ ด้วยการเล่าไป คุยไป ถามไปนะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะพูดถึง terminology ต่างๆ ที่จำเป็นจะต้องรู้ในแบบจำลองที่ชื่อว่า linear regression นะครับ เพราะมันเป็นการสร้างความเข้าใจพื้นฐานก่อนที่จะลงลึกไปในระดับทฤษฎีนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงเราลองมาชมกันนะครับ ผมจะเริ่มต้นจากคำคำแรกก่อน คำคำนั้นเราเรียกว่า residual นะครับ residual นั้นคืออะไร residual ก็คือ error นั่นแหละครับ พูดง่ายมันก็คือ error ของ data point ใด ๆ เมื่อเทียบกับ regression line นะครับ เรามีสีฟ้าเส้นตรงสีฟ้าเส้นนี้นะครับ คือเส้น regression line ซึ่งถ้าจากคลิปที่แล้วก่อนหน้านี้นะครับ เเราบอกว่าเส้น regression line หรือว่าเส้นสีฟ้านี้นะครับ เป็นเส้นที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง predictor x กับ target y นะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเราเอาค่าบนเส้นสีฟ้าไปเทียบกับ data point จริงบนจุดสีเทาๆเหล่านี้นะครับ สิ่งเหล่านี้ที่เราเห็นเป็นเส้นประสีดำตรงนี้นะครับ เราเรียกมันว่า residual นะครับ ซึ่งก็คือความผิดพลาดจากการทำนายนั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณมี input x นะครับ ค่าอยู่ที่ สอง ตรงนี้นะครับ คุณอยากรู้ว่าทำนายแล้ว y ได้เท่าไหร่ ดังนั้นคุณก็ project มันขึ้นไปบนเส้นสีฟ้านี้ แล้วดูซิว่ามันไปตรงกับค่าที่เท่าไหร่บนแกน y แบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่า residual นั้นก็คือเส้นประเหล่านี้นั่นเองนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกคำหนึ่งนะครับ ก็คือคำว่า standard deviation ซึ่งผมคิดว่าหลาย ๆ คนก็คงรู้จักมันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานครับอย่างเช่นเรามีชุดข้อมูลแบบนี้นะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด นะครับ แล้วเราถามว่า เอ๊ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบ สิบเอ็ด นั้นเนี่ย ข้อมูลมันมีการเบี่ยงเบนออกจากค่าเฉลี่ยสักเท่าไหร่ล่ะนะครับ เราลองมาเริ่มต้นจากการเอาข้อมูลนี้มาพลอตบนเส้นจำนวนธรรมดาก่อนนะครับ สอง ก็อยู่ตรงนี้ สี่ อยู่ตรงนี้ หก อยู่ตรงนี้ แปด อยู่ตรงนี้ สิบ อยู่ตรงนี้ และ สิบเอ็ด อยู่ตรงนี้นะครับ จากชุดข้อมูลนี้นะครับ เราจะวัดออกมาได้ค่าเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ หกจุดแปดสาม ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามองดูซิว่า เอ๊ะ data point แรก สอง นะครับ มันห่างจากค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ ก็คือ สอง ลบออกจาก หกจุดแปดสาม ได้ลบ สี่จุดแปดสาม นะครับ ในทำนองเดียวกันสำหรับ data point อื่นๆนะครับ เราก็เอามันไปเทียบกับค่าเฉลี่ยตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ค่าที่มันเบี่ยงเบนออกมาจากค่าเฉลี่ยตามนี้เลยนะครับ ก็คือลบ สองจุดแปดสาม ลบ ศูนย์จุดแปดสาม สี่จุดหนึ่งเจ็ด สามจุดหนึ่งเจ็ด และ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ซึ่ง เอ่อมันคือ measure of dispersion แบบหนึ่งนะครับเอ่อเราเรียกสิ่งนี้ว่า standard deviation นั่นก็คือ ข้อมูลของคุณนั้นมันเบี่ยงเบนออกไปจากค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ทีนี้เอ่ออย่างที่บอกเนะ standard deviation เนี่ยมันบอกเราว่าเอ่อโดยรวมๆแล้วเนี่ยนะครับมันมันมันเบี่ยงเบนออกไปสักเท่าไหร่อ่ะ ซึ่ง เราจะมีสมการทางคณิตศาสตร์มาเพื่อใช้คำนวณ standard deviation นะ ก็คือว่า sigma เนี่ยนะครับเท่ากับอะไรครับ square root หนึ่งส่วน n แล้วก็ summation ของ data point ใดๆนะครับ xi คือ data point ใดๆ มีทั้งหมด n data point นะครับ ลบกับค่าเฉลี่ยเนาะยกกำลังสองแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราลองคำนวณจากตรงนี้นะ เราก็จะได้ว่าเออเอา สี่จุดแปดสาม สองจุดแปดสามเอ่อลบ ศูนย์จุดแปดสาม ต่างๆ เหล่านี้มายกกำลังสองแล้วบวกกันหารด้วย หก เพราะเรามี หก data point นะครับ ก็จะได้ออกมาที่ สามจุดหนึ่งแปดสี่ นั่นก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สามจุดหนึ่งแปดสี่ นะครับ ทีนี้มีจุดสังเกตนิดนึงนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เออ ผมคุ้นๆว่าสมัยเรียนเนี่ย เราใช้ x bar แทนค่าเฉลี่ย แล้วเราก็ใช้ s แทนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ทำไมอาจารย์ใช้ mu กับ sigma ล่ะ อืม มันมีคำตอบอยู่นะครับ ก็คือว่าถ้าเป็นข้อมูลระดับประชากรนะ population level เนี่ย notation ที่เราจะใช้เราจะใช้ Greek letter นะครับ ก็คืออย่างเช่นเจ้า sigma เจ้า mu อย่างเงี้ยครับ เป็นตัวอักขระกรีกนะครับ แต่ถ้าเป็นข้อมูลระดับ sample level นะครับ เราจะใช้เป็นแบบ Latin letter นะครับ อย่างเช่นตัว S ตัว X bar อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ notation มาตรฐานทั่วๆไปตาม textbook ต่างๆ ที่เขาใช้กันนะครับ เมื่อเรารู้จัก standard deviation แล้วเราลองมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่ง terminology นั่นก็คือ variance นะครับ variance นั้นจริงๆ แล้วมันก็คือ standard deviation ยกกำลังสองเหมือนอย่างที่หลายๆ คนรู้มานะครับ ซึ่งภาษาไทยเราใช้คำว่าความแปรปรวนเนาะ variance นั้นจากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ เรามี standard deviation เนี่ยเท่ากับ สามจุดหนึ่งแปด ดังนั้นเราก็คิดได้ว่า variance เท่ากับเท่ากับ สิบจุดหนึ่งสามแปด แบบนี้นะครับ ทีนี้ มีคำถามนิดหนึ่งก็คือว่า อืม ถ้าดูจาก วิธีการคิดเนี่ย ดูเหมือนว่า standard deviation มันจะเข้าใจง่ายกว่านะครับเนี่ย เพราะว่ามันก็บอกเรารวมๆว่า เออ ข้อมูลเราเนี่ยมันเบี่ยงเบนออกจากค่าเฉลี่ยไปเท่าไหร่ไง แต่ทำไมทำไมเราต้องใช้ variance นะครับ มันยกกำลังสองด้วย มันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหม มันมีประโยชน์อะไรเป็นพิเศษไหมล่ะ เออเราลองมาดู คุณสมบัติหนึ่งที่ variance มันมีและ standard deviation ไม่มีนะครับ ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า additive property นะครับ ยกตัวอย่างเช่น โดย theory นะ ถ้าเรามี variance ของ สอง ตัวแปรบวกกันอย่างนี้นะครับ variance ของ เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง เนี่ย มันจะเท่ากับ variance ของ เอ็กซ์ หนึ่ง บวกกับ variance ของ เอ็กซ์ สอง นะครับ เห็นตรงนี้แล้ว บางคนเริ่มนึกออกแล้วว่ามันมีประโยชน์ยังไงใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็น standard deviation มันจะไม่มีคุณสมบัติแบบนี้นะครับ แต่เวลาที่เราใช้ variance เนี่ยมันมีคุณสมบัติแบบนี้มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าลองนึกย้อนกลับไปในคลิปที่แล้วดูที่เราพูดถึงแนวคิดของ linear regression นะครับว่าถ้ามันเป็น multiple linear regression เนาะนี่คือตัวแปรที่ หนึ่ง นี่คือตัวแปรที่ สอง ครับ มันหมายความว่าเราสามารถใช้ variance ของแต่ละตัวแปรนะครับ มาบวกกันได้ตรงๆเลยนะครับ และมันจะเป็นรากฐานในการที่เราจะทำให้แบบจำลอง linear regression เนี่ยนะครับ เรียนรู้จากข้อมูลเพื่อสร้างเส้นตรงเส้นนั้นขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปว่ากันต่อไปนะในหัวข้อ least square method นะครับทีนี้เราเรามาดู variance กันก่อนนะครับถ้าจากข้อมูลเดิมของเรานะจะยังจำตัวอย่างเรื่องหนูทดลองเราได้ใช่ไหมครับ เรามีหนูทดลองอยู่ เก้า ตัวเนาะแล้วเราก็พลอตความสัมพันธ์ระหว่าง size กับ weight แบบนี้นะครับทีนี้ไอ้หนูทั้ง เก้า ตัวเนี่ยนะครับเราหยิบแต่ละตัวออกมาวัดค่า size กับ weight นะครับ ถ้าเราสนใจแค่ weight นะเราลอง project ข้อมูลนี้ครับไปบนแกน y ดูนะครับ แล้วเราก็ project ข้อมูลไปบนแกน x ถ้าเราสนใจค่า size นะครับ projection เหล่านี้นะครับ มันจะแสดงให้เห็นถึงข้อมูลนะว่าอืมถ้ามามองจากมุมมองของ linear regression point of view เนี่ยนะครับ เราพยายามบอกว่าไอการกระจายตัวข้อมูลทั้งบนแกน x แบบนี้นะ และบนแกน y แบบนี้นะครับ มันหมายความว่าเราเนี่ย ถ้าเราใช้ linear regression นะครับ มันหมายความว่าเราเนี่ยพยายามจะใช้ variance ของ x นะครับ เพื่อไปอธิบาย variance ของ y นั่นเองนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเวลาที่คุณอ่านตำราเนี่ย คุณจะพบว่าเวลาที่เขาเขียนเป็นคำอธิบายคำพูดโมเดลนี้ออกมาเป็นคำพูดเนี่ยเขาจะบอกว่าเออ variance ของ y เนี่ยมันอธิบายมันถูกอธิบายได้ด้วย variance ของ x ได้ดีแค่ไหนนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลนะว่าทำไมใน linear regression เนี่ยเราจึงใช้ variance มากกว่า standard deviation นั่นเองครับ เพราะนึกภาพว่านี่คือ หนึ่ง ตัวแปรนะ ถ้าเรามีหลาย ๆ ตัวแปรใช่ไหมครับ variance มันบวกกันได้ตรง ๆ เลย มันไม่เหมือน standard deviation นะครับอ่ะสรุปนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่เราได้เรียนรู้ก็คือ หนึ่ง นะครับ residual เนี่ยก็คือ error นะครับที่เกิดจากแต่ละ data point ใด ๆ นะครับ วัดไปยัง regression line นะครับ แล้วก็ standard deviation กับ variance เนี่ยมันก็คือ measure of dispersion อย่างหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่า variance นั้นมีประโยชน์มากในการนำมาใช้กับ regression นะครับ ส่วน population level notation เนี่ยเราจะใช้ Greek letter นะครับ อย่างเช่น mean นั้นเราใช้ mu standard deviation เราใช้ sigma นะครับ แล้วก็ variance เราใช้ sigma ยกกำลังสองแบบนี้นะครับ ส่วน sample level notation เนี่ยเราจะใช้ Latin letter นะครับ อย่างเช่น mean ก็เป็น x bar นะครับ standard deviation เราใช้ s นะครับ variance เราใช้ s ยกกำลังสองแบบนี้นะครับ โอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบจะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบจะกด dislike ก็ได้ หรือถ้าใครอยากแชร์ความเห็นอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ รอฟังความเห็นจากทุกคนนะครับ เพราะการ learn how to learn นั้นเป็นการแลกเปลี่ยนความเห็นซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ